หนึ่งในเอกลักษณ์ที่อยู่คู่กันกับเกมสมัยเก่า นั่นก็คือสูตรโกงเกม ที่ถูกทำเข้ามาเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยอยากจะทำอะไรใหม่ๆ แปลกๆ จากที่ผู้พัฒนาได้ตั้งไว้ แต่มันก็มีสูตรโกงเกมบางตัวนะครับ ที่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันมีความแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขา หรือว่าชวนปวดหัวเสียเหลือเกิน ซึ่งผมนะครับได้ยกตัวอย่างสูตรโกงเกมสุดแปลกนี้มาให้ท่านได้ชมกันทั้งหมด ห้า เกม ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมอ้างอิงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไปด้วยครับ และ ห้า เกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราก็ไปชมกันเลยครับ Turok Dinosaur Hunter Turok Dinosaur Hunter คือเกม fps ในสมัยก่อนที่ลงให้กับเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ และบนเครื่อง pc ที่เราเนี่ยครับจะได้ต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์มากมาย ซึ่งเกมนี้นะครับก็มีสูตรโกงเกมให้เราได้ใช้เหมือนกัน เราสามารถใช้สูตรล่องหน Spirit Mode กระสุนไม่จำกัด และสูตรนี้นะครับจะมีสูตรเดียวในการใส่ ซึ่งเป็นสูตรที่เรียกว่า The Big Cheat ที่คุณนะครับจะต้องใส่อักษรดังนี้ N T H G T H D G D C R T D T R K ซึ่งจากที่ทุกคนได้ดูเนี่ยศัพท์คำนี้มันเป็นศัพท์ที่ไม่ได้มีคำแปลใดๆเลย แต่ว่าถ้าให้ลองสังเกตดีๆครับ อักษรพวกนี้จริงๆอ่ะมันมีคำเต็มอยู่นะ เพียงแต่ผู้พัฒนาเนี่ยครับตัดภาษาอังกฤษที่เป็นสระออกไป เพราะว่าคำเต็มของสูตรนี้นะครับมันเขียนว่า on the eighth day God created Turok สังเกตก็คือผู้พัฒนานะครับเพียงแค่ตัดภาษาอังกฤษที่เป็นสระออกไปเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าคุณจำสูตรเต็มได้ การจำสูตร The Big Cheat ให้ขึ้นใจก็ไม่น่ายาก Tenchu Stealth Assassin Tenchu Stealth Assassin คือเกมลอบเร้นที่ดังมากๆในสมัยต้นยุค สองพัน ครับ เราจะได้รับบทเป็นนินจาที่จะต้องลอบเร้นเข้าไปสังหารเป้าหมาย และเกมนี้ถือว่าเป็นเกมยุคต้นตำรับของเกมแนวยากๆในสมัยนี้เลยก็ว่าได้ แต่ว่าเกม Tenchu Stealth Assassin เนี่ยครับก็มีสูตรโกงเกมมาเหมือนกันนะ ที่จะเป็นสูตรในการเปิด Debug Mode ซึ่ง Debug Mode นะครับก็คือเป็นโหมดเหมือนโหมดผู้พัฒนาที่จะเอาไว้ปรับแต่งอะไรต่างๆ ที่มันจะสามารถเปิดให้เราวิ่งเร็วได้ ปรับทิศทางของศัตรูได้ หรือแม้กระทั่งเปิดให้เล่นแบบสองคนได้อีกด้วย แต่สิ่งที่พิเศษก็คือการใช้สูตรนี้นะครับมันค่อนข้างยากและมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากๆ โดยคุณจะต้องกด แอล หนึ่ง และ อาร์ สอง ค้างไว้ และกดสามเหลี่ยมลง X ซ้าย สี่เหลี่ยมขวา O และยังไม่หมดนะครับ คุณก็จะต้องปล่อย แอล หนึ่ง และ อาร์ สอง ที่กดค้างไว้และกด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง ซึ่งพอคุณกดเสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็จะได้ยินเสียงระฆังเบาๆ จากนั้นให้กด pause เกมของคุณเนี่ยก็จะสามารถใช้ Debug Mode ได้ ซึ่งกว่าจะใช้โหมดนี้สักทีนึงเนี่ยเล่นเอาซะเหนื่อยเลย Crash Bandicoot จริงๆเกม Crash Bandicoot นะครับไม่จำเป็นต้องมีสูตรก็สามารถเล่นจบได้อย่างสบายๆ แต่ว่าเกมนี้นะครับก็ยังมีสูตรออกมารองรับคนที่อยากทำอะไรแปลกๆเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสูตรสูตรหนึ่งของเกม Crash Bandicoot เนี่ยมันมีความยาวมากๆมากถึง ยี่สิบสี่ ตัวอักษร ซึ่งมันค่อนข้างจำได้ยากมากๆเลยครับ เพราะว่าสูตรโกงเกมของเกมอื่นๆเนี่ยจะมีความยาวราวๆ สิบถึงสิบห้า ตัวอักษรเท่านั้น ซึ่งสูตรที่ว่านะครับก็คือสูตรผ่านทุกด่าน ซึ่งสูตรนี้เนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วย สามเหลี่ยม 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 x สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม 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 สี่เหลี่ยม x สามเหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม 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 วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม x x x และก็ x อ่ะ ใครอยากจำเชิญเลย Ikari Warrior ถ้าหากคุณคิดว่าเกม Crash Bandicoot เป็นเกมที่มีสูตรโกงเกมยาวมากๆแล้วนั้น เกม Ikari Warrior ที่เป็นเกมแอคชั่นบนเครื่อง Famicom เนี่ยมีความยาวของสูตรโกงเกมที่มากกว่าอีกครับ เพราะว่าสูตรโกงเกมที่ทำให้เราเลือกด่านได้ในเกมนี้เนี่ยมันมีความยาวเกิน สามสิบ ตัวอักษรไปอีก ซึ่งประกอบไปด้วยบนล่าง A A B ซ้ายขวา A B ขึ้น A ลงขวาขวา ซ้าย B ขึ้นซ้าย A ขวา B ซ้ายขวา A ซ้ายบน A ลง A ขวาซ้าย B และกด Start ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะใช้สูตรเนี้ยก็ต้องน่าจะมีโพยกันหน่อยอะ Mega Man สาม Mega Man สาม คือเกมแนว Side Scrolling ที่หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมเล่นคนเดียว เพียงแต่ว่ารู้หรือไม่ครับว่าในเกม Mega Man สาม เนี่ยเราสามารถให้เพื่อนอะมาเล่นจอยสองและใช้สูตรโกงเกมเป็นเพื่อนเราได้ ซึ่งผมเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่า ในเวลาที่เราเล่นเกมนี้บนเครื่อง Famicom นะครับเราสามารถใช้เพื่อนมากดปุ่มจอยสองเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวละคร หรือทำให้เกมเกิดอาการผิดปกติได้ อาทิเช่น การกดปุ่ม D-pad ซ้ายค้างจะทำให้ตัว Mega Man กระโดดสูง หรือการกดปุ่ม D-pad บนค้าง จะทำให้เกม Slow Motion เป็นต้น ซึ่งมันเป็นสูตรโกงเกมที่ค่อนข้างแปลกดี ก็จบแล้วครับกับ ห้า เกมทั้งหมดที่พูดไป ผมก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้ผมอ้างอิงข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยจ้า แล้ววันนี้พวกเรา G-Content ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ